เขาเลยเรียกผมไว้ปลาดาว
ค่ะวันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุมเจ็ทสกีSeadoo นะคะ อาร์ เอ็กซ์ ที สองหนึ่งห้า ปี สองพันเจ็ด งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณเฮียแป๊ะมากๆนะคะ ลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สั่งซื้อเข้ามาสองผืน ก็ลำแรกจะเป็น Seadoo นะคะ อาร์ เอ็กซ์ ที สองหนึ่งห้า ปี สองพันเจ็ด ก็ ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตามรุ่นเจ็ตสกีที่ส่งมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลำแรก ต่อผ้าเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ อย่างดีตัวนี้ขายดีของที่ร้านจะเป็นไฮโซลอนแบบสองชั้นกันแดดกันฝนกันฝุ่นนะคะ งานเย็บแบบล้มตะเข็บให้เรียบร้อย ใช้ด้านล่างของเจ็ตสกีเราจะจำยางยืดให้อย่างนี้เลยนะคะ สะดวกในการคลุมใช่ด้านล่างก็คือจะมีซิปล็อกนะคะตัวนี้เอาไว้รัดใต้ท้องเจ็ตสกีเพื่อให้ผ้ากระชับยิ่งขึ้น สั่งสองผืนก็มี Seadoo กับคาวานะคะ เราทำป้ายติดให้ด้วย อันนี้ผืนแรกจะเป็นของ Seadoo นะคะ ลำสีเทา ใช้ด้านหน้าก็คือจำยางยืดให้เหมือนกันนะคะ สะดวกใน